ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่าเรามาหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet นะคนอ่าเกมนี้นะคนใครที่ download ใหม่นะคนก็สามารถถอนเงินได้เลยนะคนอ่าเกมนี้นะคนอ่าผมต้องบอกเลยว่าการถอนเงินไม่มีปัญหาเลยนะคนผมคิดว่าทีแรกมันจะขึ้นล้มเหลวนะคนแต่ว่า มันไม่ขึ้นนะทุกคนอ่าผมจะพาไปดูแล้วกันอ่าใครที่ download มานะคนอ่าให้มาตรงนี้ก่อนเนาะอ่าตรงนี้เพื่อมารับเงินหนึ่งบาทเลยนะคน หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทอ่าตรงนี้ฟรีกดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ อ่าตรงนี้นะคนมันจะมีคำว่ารับอยู่นะคนก็ให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ลงไปนะคนเราก็ถอนเงินออกไปได้เลยเนาะอ่ะก็ง่ายๆนะทุกคนประมาณนี้เลยแล้วก็เงินมันก็จะเข้าเอ่อ wallet นะคนแล้วก็มาดูตรงนี้ได้เนาะอ่านี่นี่ประวัติการถอนนะคนอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะคน ที่ผมว่ามันไม่มีปัญหาในการถอนเลยนะคนอ่ะผมถอนมาอ่า ประมาณสิบห้ารอบหรือสิบกว่ารอบนะทุกคนอ่านี่นี่นี่ผมถอนมาแล้วนะคนก็คือ ไม่มีคำว่าทบทวนเลยนะคนก็คือสำเร็จทุกรายการเนาะอ่ะประมาณนี้เลยเกมนี้ไม่มีปัญหาในการถอนเงินเลยนะคนถ้าใครจะเอาไปเล่นนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ download ไว้ใต้คอมเมนต์กับคำอธิบายแล้วกันอ่ะโอเคนะคนก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะคน เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีจาก Google Play Store ด้วยนะทุกคนอ่ะประมาณนี้ มันก็เล่นง่ายดีนะคนแค่ผสมสีเนาะอ่ะประมาณเนี้ยเก็บสีตรงนี้นะทุกคนเนี่ยนี่นี่ อ่ะวงล้อสปินนะคนถ้าใครอยากจะกดรับนะคนก็สามารถกดหมุนได้เลยตรงนี้นะทุกคนหมุนอ่ามันจะมีโฆษณานะทุกคนอ่าประมาณนี้แต่ว่าผมยังไม่หมุนละกันบางทีก็กดก็โฆษณาขึ้นนะทุกคนนี่นี่นี่มันให้ผสมสีตรงนี้นะคนแล้วก็เนี่ยไอหัวยี่สิบหัวกับสิบหัวเนี่ยถ้าใครจะเอาเพชรไปถอนเงินก็สามารถกดเพชรตรงกลางเนี่ยได้เลยนะคนก็ง่ายๆนะคนเกมนี้ รู้กันดีเนาะอ่านี่ประมาณนี้เลยก็กดไปเรื่อยๆนะคนจนกว่ามันจะผ่านนะทุกคนแต่ว่าเกมนี้นะคน มันถอนเงิน อ่า เข้าทุกรายการนะคนผมก็คิดว่ามันจะทบทวนเนาะแต่ว่าเข้าทุกรายการตลอดเลยนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ไม่แนะนำให้เล่นนะทุกคนนี่นี่นี่เพชรเนี่ย อ่า หกพันบาทเก้าพันบาทและหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะทุกคนอ่าผมไม่แนะนำให้เล่นนะคนตรงนี้คือมันถอนเงินไม่ได้นะทุกคนนะผมเคยถอนมาจากเกมอ่า ไหนสักเกมนะคนผมจำไม่ได้ตรงนี้มันจะถอนไม่ได้อ่ะถ้าใครจะทำตรงนี้นะคนมันจะ ครบ หกพัน บาทนะทุกคนนะมันจะมี หกพัน บาทตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็มันจะให้เชิญเพื่อนห้าร้อยคนแล้วทุกคนอ่าประมาณนี้ยังไงก็ทำไม่ผ่านนะทุกคนตรงนี้เราก็ตัดไปได้เลยเนาะโอเค แต่สำหรับที่มันอ่าถอนผ่านจริงๆก็คือเพชรตรงนี้นะคนอ่าผ่านแน่นอนนะทุกคนเนี่ยมันจะสามารถถอนได้สามร้อยบาทเลยนะคนอ่าสามร้อยบาทเนี่ยเคยถอนมาแล้วนะคนก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเกมไหนก็เกมเดียวกันกับที่ผมถอนหกร้อยบาทอ่าไม่ใช่นะคนอ่าเกมเดียวกันกับที่ผมถอนไป หกพัน บาทนะทุกคนผมถอน หกพัน บาทกับสามร้อยบาท หกพัน บาทไม่เข้านะคนแต่เข้าสามร้อยบาท อ่า ประมาณนี้เลย พวกนี้อาจจะเข้าครับ อ่า แถวแรกเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ไม่เข้านะทุกคน อ่า ต้องบอกเลยว่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยสองพันเนี่ยไม่เข้านะทุกคน แต่ว่าตรงนี้เข้าแน่นอนนะทุกคน อ่า ลองเอาไปเล่นกันดูนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของเขาเนาะ อ่ะ เนี่ย พวกบัตร Google Pay เนาะของคน อ่า แล้วก็สินค้า สินค้าตัวนี้ก็ไม่แนะนำให้แลกนะทุกคน อ่า มันเอามาหลอกตาเราเฉยๆเนาะทุกคน ประมาณนี้เลย เอาไปเล่นดูเนาะ อ่า เกมนี้เล่นง่ายดีนะทุกคน ระบบมันก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน แล้วก็มันจะมีตรงนี้ เล่นวันนี้ถอนพรุ่งนี้นะทุกคน อ่า กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ อ่า ตรงนี้นะทุกคน เราเล่นวันนี้ อ่า เวลานี้นะทุกคน อ่า เวลา อ่า ผมสมมุติเนาะ อ่า เก้าโมงนะทุกคน ผมเล่นเก้าโมงเก็บสะสมไป เก็บสะสมไปนะทุกคน ก็พรุ่งนี้เช้านะทุกคน เก้าโมง อ่า ประมาณเก้าโมง เราก็สามารถมาถอนได้ในเวลาของ อ่า ที่เราเก็บเหรียญไปนะทุกคน ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า มันก็ขึ้นบอกอยู่เนาะ อ่า นี่ตรงนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ ประมาณนี้เลยนะทุกคน ง่ายดีนะทุกคนเกมนี้ แล้วก็ใครที่ถอนเงินหนึ่งบาทตรงนี้นะคน อ่า ผมต้องบอกก่อน อ่า เอารายละเอียดให้หมดเลยนะคน อ่า ประมาณนี้ อ่า ใครที่ถอนเงินหนึ่งบาทตรงนี้นะทุกคน มันจะยังไม่เข้านะทุกคน ผมต้องบอกก่อน เราถอนปุ๊บ เงินยังไม่เข้า อ่า เราทำยังไงถึงมันจะเข้านะทุกคน เราต้องมาเล่นเกมนะทุกคน อ่า เล่นเกมพวกนี้ อ่า ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะทุกคน อ่า เรามาเล่นเกมพวกนี้ ให้ขึ้นนะคน อ่า เลเวลสิบ อ่า เห็นป่ะ โฆษณามาอีกแล้ว อ่า ผมต้องบอกเลยว่าต้องให้ขึ้นเลเวลสิบนะคน เงินเข้าทันทีเลย อ่า เวลาเรามาถอนต่อไปนะคน อ่า เรามาถอนเงินใหม่เนาะ อีกทีหนึ่งปุ๊บ ถอนเข้าเลยทีนี้ อ่า ถ้าเราถึงเลเวลสิบปุ๊บ สามารถถอนเงินปุ๊บเข้าปุ๊บเลย อ่า ประมาณนี้เลยง่ายเลยทุกคน อ่า ก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันเนาะ อ่า สำหรับเกมนี้เป็นเกมฟรีนะทุกคน อ่า คือมันหาเงินได้ทีละหนึ่งบาทนะทุกคน อ่า ประมาณนี้เลย โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคน อ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าแล้วกัน อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ see you.